เดี๋ยวพึ่ง ซิง หนึ่งสอง สาม แล้วพรุ่งนี้
เก็บไว้เก็บไว้ด้วย
หนึ่งสอง วันนี้พวกเรา วันนี้พวกเราจะ
วันนี้พบกับพวกเราไม่ใช่เหรออันนี้จะมาพบกับ
วันนี้ วันนี้จะมาพบกับพวกเรา แล้ววันนี้จะมาพบกับ
พวกเอ้ยเดี๋ยว <laughs> พวกแล้วมันไม่มีสคริปต์แล้วมันไม่มันไม่เป๊ะเลย
เอาใหม่นะวันนี้จะมาพบกับ
พวกเรา <laughs> เบื้องหลังเหรอวะกูต้องพูดอะไรวะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังเอาใหม่เอาเอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองแล้ววันนี้จะมาพบกับพวกเรา
เบื้องไม่มีพวกเรา
แล้ววันนี้จะมาพบกับ
เบื้องหลัง
การ
ถ่ายทำ
ของพวกเรา
อัน
เดอะ
สะ
กอ
ชา
แนว